ตอนนี้เนี่ย เรากำลังบันทึกภาพว่าโควิดต้องอยู่ติดบ้านเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวัน เบื้องต้น เรื่องของอาหารการกิน เก็บของที่มีอยู่ในสวนที่เราปลูกเอาไว้
อือฮึ
อย่างเบื้องต้นเนี่ย
ก็
กับข้าว
ค่ะ วันนี้เช้านะคะ นี่ค่ะ เราแต่งสวนนะคะ เราตัดแต่งต้นชายานะคะ เราก็เอายอดชายามาวันนี้น่าจะทำได้สักสองเมนูนะคะ แล้วเสร็จแล้วต้นที่เราตัดทิ้งเนี่ยนะคะ เราไม่ทิ้งค่ะ เราเอาไปปักขยายพันธุ์ต่อนะ เพราะว่าเรากำลังเริ่มที่จะทำเรื่องของโคกหนองนาโมเดลกันนะคะ เพราะฉะนั้นพืชผักเนี่ยสำคัญมากในเรื่องของการขยาย เมื่อตัดแล้วจะไม่ทิ้งนะ และเศษอาหารเนี่ยนะคะ ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะคะ จะมีหลุมนะคะ หลุม พอเพียงนะคะ เราก็จะเอาเศษอาหารนี่แหละไปทำปุ๋ยหมัก โอ้โห ครบวงจรจริงๆค่ะ รับรองโควิดปิดบ้านนะคะ รอบนี้เรามีชีวิตอยู่ได้สบายค่ะ
นี่ ผลไม้ตอนนี้ออกเยอะ
ออกเยอะ
มะม่วง
นะคะมะม่วงนี่
กินดิบ
กวน
แล้วก็ไม่ทันแล้ว <laughs> มันสุกเยอะ
กวนค่ะ
อ่ะฮะ เอามาตอนนี้เมนูอะไรดีคะคุณติ๊ด
วันนี้เราจะทำมะม่วงกวนนะคะ วิทยากรมาจากนครนายกค่ะ
นครนายกมาเองอ่ะรู้จักอ่า
เฮ้ เครือข่ายเครือข่าย
ค่ะเครือข่าย
อันนี้อันนี้อันนี้โซดาน้ำแดงมะนาวแล้วก็
กระชาย
กระชายนะคะ ลองกินดูปรับสมดุลให้ร่างกายทำให้เพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนในกระดูกทำให้
และปรับสมดุลด้วย
สดชื่น
อ๋ออ่ามือกวนค่ะ มือกวนของ มะม่วงกวน
ค่ะ แล้วเราก็จะกวนด้วยตากด้วยใบจานนะคะ เราจะไม่ตากบนแผ่นพลาสติกนี่นะคะ
ขยะของเปลือกกล้วยเราก็ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
อืม เอามาทำปุ๋ย
ไม่พายอ่ะสิ
ไม่พายอยู่ในรถ
ค่ะอ่ะเบื้องต้นแนะนำก่อนตอนนี้กำลังติดเตาถ่านอยู่ค่ะ
ค่ะ เราใช้ชีวิตแบบบ้านๆเลยนะคะ สมมุติว่าไม่มีเตาแก๊สเลยค่ะ
ใช้ชีวิตบ้านๆ
เพราะเผาเราถ่านเราเผาเองใช่ไหมคะพี่นก
เผาเอง
อ่
เผาเอง
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่มาเดี๋ยวติด
า
เออ ตอนนี้เนี่ยเตาถ่านติดแล้วเนี่ย หลังจากที่ควันขโมงโฉงเฉง นะ ไล่แมลง <laughs> ปวกในบ้าน
เราเราเราปรุงรสด้วยเกลือแต่เราจะไม่ปรุงแต่งนะคะ
อ๋อ <laughs> ปรุงรสด้วยเกลือ
ถ้าปรุงแต่งเป็นกิเลส
เออ ค่ะ
ใส่ไปป่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูผลนะคะ เดี๋ยวดูผล เดี๋ยวเราจะไปหาใบ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่
ใบ เอ่อ
ใบจาน
ใบจาน
หรือต้นใบของดอกทองกวาว
อ๋อฮะ อ๋อใบของต้นทองกวาว
ต้นทองกวาว
เอามาเป็นใบจาน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับรองมะม่วงที่กวนเสร็จแล้ว
ใช่
คุณเอ แล้วมะม่วงเนี่ยเราจะกวนใช้เวลานานแค่ไหนคะหม้อเนี้ย
แค่ไฟลานะคะ
ไฟลา
หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะเราต้องสังเกตนะคะดูน้ำถ้ามันเป็นน้ำมากเราก็จะเติมเติมถ่านไปอีกรอบหนึ่ง
อืมอืมอืม
แต่กวนมันจนกว่าจะแห้งอะค่ะ
อืม ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว
แต่อันนี้เราไม่เอาไปปั่นเพราะเราชอบกินเป็นชิ้นๆถ้าเราชอบแบบไหนเราก็จะทำแบบนั้น
เออ อ่าฮะ
เพราะว่า มันจะไม่เครียด
อืม <laughs> เราพยายามทำอะไรที่มันง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ยากไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเคค่ะ <laughs> อ่าฮะ
ขอยืมอาจารย์โจหน่อยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปค่ะ ว่าจะมีอะไรมานำเสนอให้กับ ผู้ชมทางบ้าน